จบไปแล้วนะครับกับเพลงคำว่ารักของเราต่างกันนะครับของน้องดิวอรุณพงศ์นะครับ feat กับน้องนทพนยกุลครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ซึ้งมากนะฮะแล้วก็แหมเศร้านะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องชายผมคนนี้นะเขาตั้งใจทำเพลงนี้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ถ่าย MV นะครับหรือว่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าทุกๆอย่างนะครับที่อยู่ใน MV นี้นะฮะเป็นไอเดียนะครับเป็นแนวคิดของเขาหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความตั้งใจในการทำงานจริงๆยังไงอยากจะให้ช่วยกันโหลดของแท้ นะครับแล้วก็ขอเข้ามาเยอะนะครับเราจะเปิดให้บ่อยๆนะครับเอาละนะฮะเรามาย้ำโพล Facebook กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโพลในวันนี้นะที่บอกว่าที่สุดเพลงของแกงส้มธนทัศน์นะครับที่คุณอยากจะฟังครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะใน Facebook เนี่ยมีใครเขียนอะไรกันเข้ามาบ้างครับ นะฮะโอ้โหเยอะมากนะฮะมี2ครับเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะครับ AA จ้าจ้าจ้าบอกว่า2ครับผมพี่วิสาแก้วนี่อะไรครับผมน้องรุจนี่เกี่ยวอะไรกับแกงส้มครับนะฮะน้องแคนอะไรนะฮะถ้าอ่านผิดนี่ขออภัยด้วยนะครับก็คุณและคุณเท่านั้นครับแล้วก็อยากให้พี่รุจเต้นด้วยนะฮะอยากเห็นนะครับแต่กี้เต้นไปแล้วนะสวิสมาย KS ครับเนี่ยเป็นแฟนคลับแกงส้มแน่นอนนะครับ KS นะครับคุณและคุณเท่านั้นครับตอนนี้ติดหูมากๆครับผมนะแล้วก็ มีโอ้เชอร์ไซหนึ่งนะครับอันนี้รักแท้ในใจเธอนะเสียดายหนึ่งเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับดาลี่บูมารีให้พี่รุจอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับผมพี่ดาลี่บัวมารีนครับผม <laughs> นัทธานิชานะครับทองแดงนะครับผมฟังเพลงคุณและคุณเท่านั้นโอ้โห2 2 2 2อันนี้ให้4คะแนนครับผม โอเคนะฮะก็ มีหลายๆคนนะครับโหวตกันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็โพสต์เข้ามาใน Facebook เยอะเหมือนกันนะครับยังไงก็ส่งเข้ามาได้นะครับใน facebook.com นะครับ /gmmusic ของเรานะครับเอาละนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาอ่านข้อความกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเราอีกหนึ่งเพลงครับที่ต้องบอกว่าโหท็อปมากๆนะฮะดังมากๆเช่นเดียวกันนะครับกับเพลงของอ๊อฟปองศักดิ์นะครับเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายครับเพลงนี้ขอเข้ามาเยอะนะไปฟังกัน